เอ้ยแล้วทำไมไม่รัดถุงไอ้รองเท้าอ่ะ
ผู้ชายเหรอ พี่ตัวเก่งนี่ว่าโคตรเก่งเลย
อะ
เก่ง
เก่งไหนแพ้เข้ามาในวันนี้
มันก็ต้องแพ้บ้าง ถ้าถ้าไม่รู้จักแพ้หรือชนะไม่เป็นต้องแพ้ก่อนถูกแล้วพี่
แพ้แพ้เทพมาวันนี้
เทพเทพอะไรเทพศิรินเหรอ เด็กๆมีเวลาให้ชนะอีกเยอะ
เฮ้ยมันโกงยังไงอ่ะ
ฮะ
มันโกงยังไงอ่ะ
โกงเลยมือปัดเข้าอ่ะ
โอ้เหรอปัดเข้าโก
กองเชียร์ก็เชียร์ไม่ดีอ่ะ
โอ้เหรอ
นี่ถ้าไปสามคน ก็พ่อยตังค์กันตีแน่เลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้เรื่องเลยไปไปไปปรับปรุงใหม่นะ
แล้ว แล้วนครสวรรค์นครสวรรค์ไอ้กองเชียร์ไม่มาเลยเหรอ
มาแต่เขา โอเค
อ๋อ อ๋อ
โอเคโอเคโอเคทุกทีม
แล้วโดนไปกี่ศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์เขาโกงอีกเหรอสองศูนย์เนี่ย
สองศูนย์ก็โกง
อ๋อแล้วต้องกี่ศูนย์ถึงยังไม่โกง
นะ
ต้องกี่ศูนย์ยังไม่โกง
ต้องเสมอสิ
เขาไม่มี
อ๋อต้องเสมอยังไม่โกงอ้าวถ้าเสมอเขาตกรอบดิ
วีเออาร์ครับ
เสมอเขาก็ไม่ได้ชิงดิถูกป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ก็เขาปล่อยให้การ
เออ อ๋อ
ก็เปลี่ยนในนี้ออกอ่ะเขาก็ชิงเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่เล่นตำแหน่งอะไร
กองหลังไง
อ๋อของหลัง
เปลี่ยนออกก็ซัดเลย
อ๋อ
เซ็งเลย
แล้วเขาไม่มี วี เอ อาร์ พี่
นะ
เอามือปัดอ่ะเขาไม่มี วี อาร์ ดูอ่ะ
<laughs> คุณเล่นที่สุด
เอาแล้วแล้วแล้ว
เขาเปลี่ยนลูกชายมาบอก
อ๋อ
เขายิงกันเลย
แล้วแล้วปีหน้านครสวรรค์ไปเล่นถ้วยอะไรอ่ะ
โอ้เซ็งเลย ก็เล่นด้วยนี่แหละ
อ๋อยังยังอยู่ใช่ไหมตก
แต่ว่าเล่นรุ่นเขาไงอัน
ตกตกตกชั้นไปกี่ทีม
สอง
ใครตัดสินกับอะไร
ตากสินกับเอ่อ อะไรนะ
ตัดสินน่ะมีจำได้มีตัดสินทีมอ่ะ
ตากสินกับ
พันท้าย
พันท้าย จะติดตมหาชัยอยู่เรื่อยเลย
เฮ้ย ไอ
โอ้จริงจังนะเนี่ยจริงเข้าข่ายจริงจังแล้วเนี่ยมีแก้วเนี่ย
เฮ้ย
อู้มา
ไอไอศูนย์หน้าแมนยูตัวต่ำชื่ออะไรนะ
ไปเล่น ไปเล่นแต่ละทีมละทีมมันก็รู้จักกันหมด
ไอไอไอแมนยูเนี่ย
แมนยูเหรอ
ไอ
ฮอยลุนเหรอ
ไม่ใช่ที่ว่าซาซาบุกไอ้นั่นเลยอะซาซาเลยอะ ตอนตอนนี้มันไม่เตะแล้วเกี่ยว
แมนยูไม่ค่อยเชียร์ด้วยพี่ คนละสีสีเดียวกันแต่คนละข้าง
อะไรว่า
ยุคไหนพี่ ยุคที่แล้วเหรอ
ยุคยุคยุคก่อนยุคก่อนที่แล้ว
ก็ก็มี
เหมือนเลยอะ
ใหญ่เตเวส เป็นสลอยโซซา
มันถ้อยทีถ้อยใส่กันจังว่าเล่น
คนไหนคนนี้นะเออ ไม่มีแรงด้วย เป็นทหารนะคนเนี้ย
ใช่ใช่
เออ
ปอ ปอใช่ น่าจะมาค่ายมาเรียนสอน
ปีหน้าปีหน้าสู้ไม่ได้
สู้ใครไม่ได้
พวกนี้ไม่ได้
ไม่มีทางไม่มีทางหรอก
เอาจริง
ไม่มีทาง
ถ้าเล่นอย่างนี้นะ
แต่จริงๆผมเชียร์คริสเตียนนะเชียร์เล่นเล่นเล่นแบบว่าพลาดนะ
เตียนนั่นแหละ
ผมคริสเตียนนะ
เออ เพราะว่าอะไรหรือเปล่า มันหมดเลย เล่นปีนี้หมดเลย
หมดอะไรคือหมด
คือรุ่นรุ่นที่จะเล่นปีหน้าหมดแล้ว
ใครใคร
ไม่มีเหลือ เหลือไอ้เทพเนี่ย
ไม่หมดโถ่ยเขา เขารับมห้ามหกอะไรไปเรื่อย
ก็ก็ใช่
เขาเขาต้องเตรียมจัตุรมิตรเขาไม่มีหมดหรอกพวกนี้เขาแบบ
ไม่มันมัน
เขามีต่อเนื่อง
คือมันไม่ต่อเนื่องไง
เขามีสิบสี่สิบหกสิบแปดเขาเข้าทุกคนคริสเตียนอ่ะเขามีอัสสัมนี่เขามีทีมทำทีม เห็นไหมสิบสี่เขาก็เข้าแล้วสิบหกเขาก็เข้าแล้ว เขามีต่อเนื่อง โอ้จะหมดจะหมดเขาไปรับมห้ามาอีก
ก็ดูแล้วเล่นไม่
เฮ้ยเขาไม่โกงหรอกไม่โกงไอ้โดนไปสองศูนย์หรอกแม่
เฮ้ย
เฮ้ย
รอดรอดช่องกลางไม่ได้ไงเดี๋ยวแวบมีของไม่ได้กล้อง
คริสเตียนอ่ะทีมชาติทั้งทีม
ไอ้นั่นดีทีมชาติ
คริสเตียนอ่ะแหมไอ้ ไอ้เห็นเซนเตอร์คริสเตียนไหมชื่อวิชั่นน่ะ วิชั่นแม่งเล่นถ้วยกอแล้วนะเล่นทูแบงคอกกันนะ
ก็ ก็เล่นหมดแหละ ไอ้
ทีมชาติที่ได้ไปรองแชมป์มาคริสเตียนทั้งทีมมันน่ะ
อ่า
นั่นน่ะที่ได้ไปรองแชมป์ที่ ที่นั่นน่ะ
ไอ้นี่ก็มีไอ้ไอ้เทพก็มี
มีเด็กที่บ้านหลายคนอยู่
อัสสัมทนเนี่ยโอ้โหเขาแม่ง คัดมาตั้ง อะคาเดมี่เลยไหมสนามเขาแบบศูนย์ฝึกฟุตบอลเลยอัสสัมทนนะนะ
ใช่
เงินทำทีมแต่ละแต่ละทีมมันเป็นล้านนะไม่ใช่ว่า หมื่นสองหมื่นนะ
โค้ชมันก็ทีมชาติงั้นเนี่ย
เออ โค้ชต่อยเห็นไหมโค้ชทีมชาติเลยนะ
ไล่ตั้งแต่นั่นมาตั้งแต่
สวนกุหลาบสวนกุหลาบเข้าเก็บตัวที่ก็ไปบุรีรัมย์เลยเนวินเลยนะเอาทีมเนวินประกบเลยนะ
เออ
แต่ละทีมเขาไม่ พี่เตียนก็พี่เตียนก็ไอ้นี่เลยอ่ะไอ้ซีพีอ่ะ คุณเอ
อ่า
รถยังไงไปเที่ยว ได้ไหม
ลูกซีพีเลยอ่ะนั่นน่ะ
จังหวัดอะไรมา
แต่
นั่นกันทีอ่ะ
ไอ้เทพนี่
พวกนี้เขาทำฮะ
มีแต่ลูกคนรวย
เทพเขาก็โอสถสภาไง
ใช่
เขาก็ซ้อมสนามโอสถสภาไง
ไม่ใช่
เออพวกนี้เขา
ดูพ่อแม่ไปขับแต่เบนซ์เนี่ยชิบหาย
ไม่ไม่เขาก็ไม่ได้นอนหรอกเพียงแต่ว่า
มีแต่ลูกคนมีตังค์
ลูกคนมีตังค์นี่ต้องต้องคิดเตียนอัสสัมเนี่ยมีตังค์ของแท้พวกนั้นน่ะ เทพมันก็ไปซื้อตัวมาไอ้ชัยนาทเนี่ยไอ้ชาติวิวเนี่ยเล่นถ้วยกอชัยนาทไอ้เล่นอุทัยเนี่ยนะ
ใช่
มีนั่นน่ะแล้วทีมชาติอีกอ่ะ
มัน ยืมมา
พวกนี้เขาจะมาเล่นจตุรมิตรพวกนี้เขาทำเกมจตุรมิตร ประธานสโมสรก็อยู่